สวัสดีกับคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับ ก็อยู่ผม T.Monster TV คุงนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำริวงะเซอร์ไวนะครับผม ก็มีคนขอมาเยอะมากเลยนะ วันนี้ก็ได้ทำแล้วนะครับนะ โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นของไว้ข้างๆตัวผมตรงนี้นะฮะ ก็ลองดูว่าใช้อะไรบ้างนะ อย่างแรกนะครับ นั่นก็คือ Mirror Fragment นะครับ สิบสอง แล้วก็ Ancient Stone สิบสอง นะครับ แล้วก็ House Card Glove หนึ่ง นะ ในการไปรับ quest นะครับ Mirror Fragment หาได้จากไหนบ้าง หาได้จาก หนึ่ง boss rush โลกดิวคีนะครับผมนะ สอง หาได้จากการ craft นะครับ ให้เรา warp ไปที่ยิมนะ มันจะมีตัวเอ่อให้ craft อยู่นะครับ นี่ตัวตัวเดิมเลยที่ craft เข็มขัดต่างๆ ให้เรากดไปที่โลกดิวคินะครับ นี่นะครับ มันใช้ House Card Glove แล้วก็เงินอีก หนึ่งพัน นะ ในการ craft ก็ถ้าเกิดผมแนะนำให้ craft ดีกว่า ถ้าเกิดไม่อยากลง boss rush ผมแนะนำ craft ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาแป๊บเดียวในการทำเนาะ ก็ซื้อหนึ่งอันแล้วก็ไป craft ที่ตัว craft นะครับ แต่ว่าใครอยากได้จาก boss rush ก็ได้เหมือนกันนะสำหรับ Mirror Fragment เนาะ ต่อมา Ancient Stone นะครับ สามารถหาได้จากโลกของคูกะ ก็ให้เรา warp ไปในไรเดอร์แล้วก็คูก้านะ คูก้าไรเดอร์นี้นะ ก็จะมี quest ให้เราทำรายวันอยู่ quest เจ๊ผมขาวๆตรงนี้นะครับผม ได้ Ancient Stone อยู่นะ แล้วก็ของร้านซูชิที่อยู่โลก Mirror นะครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปอีกรอบหนึ่ง ใครดูคลิปทำคูกะก็จะรู้อยู่ ปึ๊บ อ่ะ ลืมไป ต้อง <laughs> ห้ามขี่มอไซค์ ปึ๊บ อ่า โลกคูกะตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน อ่า นี่นะครับ ร้าน ร้านนี้ก็ได้ Ancient Stone เหมือนกันนะครับผม นะ ก็หาได้จากสองตัวนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดใครไม่ทำ quest ก็สามารถตีได้จาก พวกกิกี้ เดี๋ยวพาไปนะ ปึ๊บ อ่า ตีพวกนี้นะครับ ก็มีโอกาสได้ Ancient Stone เหมือนกันนะ โอเค House Card Glove ก็บอกแล้ว อีกอย่างหนึ่ง House Card Glove หาได้จากดันโอดินนะ ก็คือเอาไป craft เคยสอนแล้วนะครับ ก็ไปดูได้ แต่ว่าแนะนำซื้อดีกว่านะ เพื่อความรวดเร็วในการทำนะครับ เมื่อเราได้ของครบแล้วให้เรามาโลกคูกะนะ แล้วก็มันอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ นี่มารับ quest ที่ตัวนี้นะครับผม เราจะได้เศษกระจกมานะ เพื่อไปทำ quest นะครับผม quest มันจะให้เราไปลง boss rush โลกริวคีนะครับ นั่นก็คือให้จัดการโอจาเซอร์ไวนะ ถ้าเสร็จ quest แล้วเราก็มาส่งตัวเดิมเลยตัวนี้นะครับผมนะ แล้วก็ตามผมมาครับผม ให้เรา warp มาตึก Smart City นะ แล้วก็รอ Strength Dimension มันขึ้นตรงนี้นะ ตรงมุม เอส พี เอส นี้นะครับผม นะ ให้เราวะขึ้นไปข้างบนนะ เพื่อไปห้องทำ ดี เอ็น นะครับ ใครดูการทำ ดี เอ็น มาแล้วก็จะรู้กันดีนะ ให้ต้องรอห้องเปิดก่อนนะครับผม เมื่อเราเข้ามาแล้วนะ ให้เรามาคุยกับเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ฝั่งขวามือของเรานะครับ ตรงนี้นะ ของที่เราต้องใช้ก็จะมีการ์ด การ์ดไฟ การ์ดลมของเซอร์ไวนะครับ แล้วก็ Soul Fragment หกสิบหก นะครับ ใครอยากหา Soul Fragment ก็ไปดูคลิปที่ผมสอนหาฉายาได้นะ มีสอนอยู่นะครับผม ถ้าเกิดเราคุยเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเช็คด้วยนะว่าเราได้ของไหมอันนี้นะครับ เราจะได้เป็นโทเทมมานะ ถ้าเกิดเราคุยสำเร็จก็จะได้โทเทมอันนี้มานะครับผม เมื่อเราคุยอะไรเสร็จแล้วนะใช่ไหมให้เราออกมาข้างนอกนะครับ เมื่อเราออกมาแล้วใช่ไหมให้ตามผมมาครับผม ปึ๊บลงข้างล่างนะ อ่ามาตรงนี้นะครับ ให้เราคุยกับชินจินะครับ เมื่อเราคุยเสร็จแล้วเราจะได้ Revenge Full Mirror มานะครับ ให้เรากลับไปที่คูกะนะปึ๊บ คูกะไรเดอร์ เมื่อเรา warp มาแล้วนะ ให้เราไปคุยกับ เอ็น พี ซี ที่เรารับ quest นะครับ ก็ตัวเดิมเลย ตัวที่เรารับ quest ตอนแรกนะครับ ปึ๊บ เลยตรงนี้มา แล้วก็นี่ตัวเดิมเลยนะครับ ถ้าเราคุยเสร็จแล้วเราก็จะได้ริวงะเซอร์ไวมาเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้ในการทำทำไม่ยากครับ แต่ว่าของที่ทำมันหายากนิดนึงนะครับ ส่วนการ์ดไฟกับการ์ดลมเราสามารถหาได้จากดันโอดินนะครับ หรือว่าทำแท็กก็ได้เหมือนกันนะ ผมลืมบอกนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับ see you bye จ้า เจอกันครับผม